ไปดูรุ่นใหญ่สายแดนดีกว่า
มา
ดูแล้วมันได้กำลังใจถึงจะอายุมากแล้วแต่ร่างกายยังดียังแข็งแรงเป็นแบบอย่างที่ดีสักวันหนึ่งผมจะต้องเป็นอย่างนี้ให้ได้เลยนะ
น้องแม่น้องน้องโบน้องอะไรน้องขวัญก็ยังดีน้องแม่ก็แม่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันไอ้นี่น้องแต่น้องเป็นน้องเป็นอย่างบ้าง
โอ
นี่คือ้น้องกิฟเชอรี่หรือน้องวายคะเนี่ย
มีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน
ร้องเพลงดังด้วย
ร้องเพลงนี้
ค่ะ
แล้วเต้นไปด้วย
แล้วคุณดู
ข้อเข่าดีมาก
ข้อเข่าคุณยายดีกว่าข้อเข่าคุณชนะอีกเยอะเลย
อันนี้เรื่องจริง
จริง
หัวเข่าผมเริ่มไม่ดีแล้ว
เขากายภาพบำบัดแล้วนะคุณชนะ
นี่ไงคุณยายก็ยังไหวอ่ะ
คุณยายยังเต้นยังร้องเพลงได้อยู่อ่ะ
จริง
จริงๆคุณยายแข็งแรงมาก
ค่ะ
แข็งแรงกว่าผมอะแล้วเนี่ยอยู่บนเวทีไม่มีแรงตกนะครับแรงดีเรียกได้ว่าโอ้โหเห็นแล้วอิจฉา
ค่ะ ดูค่ะ
คนวัยเดียวกันยังงงเลยทำได้ยังไง
นี่
นี่ลีลา
ดูท่า
ดู
ถ
นั่นโอ้โห
กแล้ว
ให้ดูความแข็งแรงดูความ
นี่ดูท่า
โอ้ยดูท่าเต้น
น่ารัก
คิดดูให้ดีนะ
โอ้โห
ท่าเขา
ไม่ธรรมดา
นี่นักร้องเก่าแน่ๆ
ไม่แน่เหมือนกันแต่ดูนะเห็นไหมอาลีลาแบบนี้มาให้ดูกันนะครับเรียกรอยยิ้มแล้วก็ให้ดูแบบเป็นกำลังใจนะ
ค่ะ
ผู้สูงอายุหลายๆคนมองว่าตัวเองแบบอายุเยอะแล้วนี่เห็นไหมเล่าตัวอย่างดีๆ
เออ นี่ไง
ใช่ร้องเสร็จนั่งเลย
ค่ะ
ก็มีพักบ้าง
คุณยายให้คุณยายพักหน่อยโอ้โหสุดยอดคุณยายแข็งแรงจริงไอดอลเลยเนี่ยประมาณเนี้ยเดี๋ยวเห็นสภาพตัวเอง
ค่ะ เนาะ
ถือไม้อยู่เนี่ยเต้นๆอย่างเงี้ยเอาคุณยายน่ารักนะคะรักษาสุขภาพนะ
ครับ